โอ้ยพี่น้อง ดูฮะ อันนี้เป็นผลงานของเจ๊ตุ๋ยฮะนะเจ๊ตุ๋ยแกตื่นแต่เช้าไปเก็บเห็ด ดูฮะโอ้โห เพียบเลยดูสิ เนี่ย ดู ถังเนี่ย ถังเล็ก พูนพูนเลยพี่น้องนะ เนี่ย สุดยอดเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับเช้านี้น้าเล็กพามาดูผลงานของเจ๊ตุ๋ยเขา ไปหาเห็ดนะ ตื่นเช้าไปหาเก็บเห็ดดูฮะ ได้สเต็มกระแป๋งเลยนี่ กระแป๋งเล็กฮะเนี่ยสูงประมาณสักคืบหนึ่งนะ แค่นี้ก็โหไม่รู้ว่า กินกี่มื้อเนี่ยเนี่ยคงต้อง ลวกฟิตไว้แหละ นี่แหละใครที่อยู่ในแฟลตเราเนี่ยมี ขยันหน่อยนะก็ไปสามารถที่จะหากับข้าวแบบ ธรรมชาติกินเองได้นะ นี่ดูเห็ดนะอันเป็นเห็ดระโงกขาวนะเนี่ยนะ ตัวนี้ก็เห็ดผึ้ง แล้วก็ เนี่ยเห็ดน้ำหมาก เพียบฮะหลากหลาย โอ้ยดอกใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกำลังงามๆเนี่ยพวกนี้ หวานนะเนี่ยรสชาติอร่อยมากเลยเห็ดเอ ผึ้งแบบนี้ เนี่ยก็เป็นพวกเห็ดตับเต่านั่นแหละใครนึกไม่ออก สวนป่าตะเคียนเนี่ยถือว่าโอ้โหมีเห็ดให้หลากหลายจริงๆแล้วก็มีกินทั้งปีด้วยนะ ไม่มีเบื่อ คนกินก็ไม่เบื่อ นะคนเก็บก็สนุกสนานไป เนี่ย เต็มกระแป๋งนะโอ้โหมัน ฝนตกทีไรก็ มีเห็ดกินทั้งนั้นนะ <coughs> เพราะความอุดมสมบูรณ์ของป่าเรามันสุดยอด เริ่มตั้งแต่ เมษาที่เราเก็บนะ เนี่ยมาถึง ธันวาเนี่ย โอ้โห เจ็ดแปดเดือนนะ คือจะมีพักอยู่ช่วงหนึ่งอาจจะเป็นช่วงที่ ฝน ฝนตกชุ่มๆมันก็จะ ไม่ค่อยออกนะ ออกห่างๆว่างั้นเถอะมีออกหน่อยๆแต่ว่าก็เลยไม่ค่อยเก็บ แต่พอแบบแรงๆแบบนี้นะพอฝนตกมาหนักๆแล้วก็ ทิ้งช่วงไว้ ให้แดดออกเยอะๆแดดออกแรง เห็ดก็จะออกเยอะ แต่ดอกอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ก็ โอเคนะ ขนาดนี้ เนี่ยดอกกำลังงาม อ่ะก็ผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็พามาชมผลงานของเจ๊ตุ๋ยในการเก็บเห็ดยามเช้า หน้าหนาวนะได้เยอะมากๆนะ เต็มกระแป๋งเนี่ยนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ